สวัสดีครับ วันช่อง P Golf Civil นะครับ วันนี้มาดูงานรื้อถอนอาคารเดิม ในงานเตรียมการรั้วชั่วคราว อันนี้ ตักเศษคอนกรีตที่รื้อลงมานะครับ พอดีโครงการอยู่ที่ทองทองทองหล่อซอยหนึ่ง ถ้ามีงานเตรียมการนะครับรั้วต่างๆ ของบริษัทนะครับ ครับซอยทองหล่อหนึ่ง เตรียมการรื้อบ้านหลังนี้นะครับ งาน เข็ม เข็มตะกร้อเนี่ย ฐานรากรั้วนะครับ อ่าเมื่อวานก็เทไป เขาแบบ ฐานรากรั้วชั่วคราว อ่านรื้อบ้าน รื้อถอนนะครับ <coughs> หรือยากพอ <coughs> หรือยากเหรอ อ่า ก็พี่บอกแล้วเมื่อวาน แบบพังหมดใช่ไหม
เอาไมโครเล็กดีกว่าพี่
นู่นน่ะไมโครเล็กก็บอกก่อนไงไปเปลี่ยนมุ้งกี่ให้มันดิ
หนึ่งสองขึ้นสอง
อ่า ค่อนข้างแคบครับพื้นที่ ครับรั้วสำเร็จนะครับ ติดดูข้างข้างเคียงเนี่ยโอ้โหคอนโดสูงมากเลย เดี๋ยวไซต์นี้ไซต์ใหม่นะครับเดี๋ยวอัปเดตการก่อสร้างตลอดเลยนะครับ เตรียมกั้นรั้วแล้วครับ เดี๋ยวมีงานรั้วเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวถ่ายดูอีกรอบนะครับวันนี้มีแค่ติดตั้งโครง ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ P Golf Civil ครับผม